ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรุณา คำนี้แปลว่าความสงสาร มีอาการคือพยายามที่จะช่วยผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ ความกรุณาจะต้องแบ่งแยกเป็นสองระดับ คือความกรุณา ในระดับของบุคคลผู้ยังมีตัวตน คือยังมีความยึดมั่นถือมั่นมีตัวมีตน เขาก็ทำไป ด้วยอำนาจของศีลธรรม หวังบุญหวังกุศล จึง ประกอบกรรมที่เรียกว่ากรุณา มีตัวเขาเป็นผู้ได้ทุกข์มีตัวเราเป็นผู้ช่วย เมื่อไม่ได้ช่วย ก็มักจะเกิดกลัวหรือกระวนกระวาย ว่าไม่ได้ช่วย กลัวว่าจะไม่ถูกศีลธรรมบ้างกลัวว่าจะไม่ได้บุญบ้าง นี่เป็นกรุณาของผู้ที่ยังมีตัวตน ดังนั้นในพรหมวิหารทั้งสี่จึงได้มีข้อสุดท้ายที่เรียกว่าอุเบกขาไว้เพื่อจะแก้ปัญหาอันนี้ คือความกลัว ของผู้ที่ ยังมีตัวตน ทีนี้ก็มาถึงระดับสูงคือความกรุณาของผู้หมดตัวตนคือพระอรหันต์ ถ้ายังมีการประกอบกรรมที่เรียกกันว่ากรุณา ท่านก็ทำไปด้วย อำนาจผลักดันของสิ่งที่เรียกว่าบารมี คือเคยเป็นผู้มากไปด้วยปัญญา มากไปด้วยเมตตา จนเคยชินเป็นนิสัย แม้เมื่อหมดกิเลสแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็ยังมีอำนาจ เหลืออยู่สำหรับให้ประพฤติ ประกอบการกระทำใดๆ ไปตามนั้นเช่นเมตตากรุณาอย่างนี้เป็นต้น แต่แล้วก็ไม่เป็นกรรมสำหรับบุคคลประเภทนี้ แม้ไม่ได้ทำ ก็ไม่รู้สึกกลัวหรือว่าเวเหมือนบุคคลพวกแรก จึงต้องแยกไปเป็นกรุณาอีกพวกหนึ่งคือกรุณาของบุคคลผู้หมดตัวตน ต่างจากกรุณาของบุคคลผู้ยังมีตัวตน